ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ภาคผนวกพุทธประวัติตอนที่ 14 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
กรรมที่ทำให้ปวดพระปฤษฎางค์หรือเบื้องหลังของร่างกาย ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคหบดี เป็นผู้มีรูปร่างเตี้ยแต่มีพละกำลังแข็งแรง มีอยู่วันหนึ่งได้มีนักมวยปล้ำผู้หนึ่ง เที่ยวท้าทายเหล่าผู้คนในเมืองให้มาประลองกำลังกับตน แต่ภายหลังปรากฏว่าหาได้มีผู้ใดที่จะสามารถเอาชนะเขาได้เลยพระโพธิสัตว์เห็นดังนั้นจึงตัดสินใจเข้าไปประลองฝีมือด้วย เนื่องจากที่เขาเอาชนะคนมามากจึงเกิดความประมาทนักมวยปล้ำผู้นั้นจึงได้ถูกพระโพธิสัตว์จับยกตัวให้ลอยขึ้นแล้วถูกเหวี่ยงไปโดยรอบ จากนั้นจึงปล่อยทิ้งลงมา ด้วยเหตุนี้นักมวยปล้ำจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะที่กระดูกสันหลังด้วยวิบากแห่งกรรมนี้เอง พระโพธิสัตว์ต้องเสวยทุกข์ในอบายหรือสถานที่ปราศจากความเจริญเป็นเวลายาวนานเนื่องด้วยเศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ในชาตินี้พระพุทธองค์บังเกิดทุกขเวทนาด้วยการปวดพระปฤษฎางค์ ขณะที่ประทับนั่งเป็นเวลานานโดยไม่ได้มีการเปลี่ยนอิริยาบถ ในการบางคราวพระองค์จึงตรัสกับพระสารีบุตรเถระและพระโมคคัลลานะให้แสดงธรรมต่อจากพระองค์กรรมที่ทำให้ลงพระโลหิต ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นแพทย์ผู้หาเลี้ยงชีพด้วยการรับรักษาโรคให้กับคนทั่วๆไปคราหนึ่งมีบุตรท่านเศรษฐีคนหนึ่งเป็นผู้ที่ป่วยด้วยโรคเรื้อรังโรคหนึ่งมาอย่างช้านาน แต่ก็หาได้มีหมอผู้ใดสามารถรักษาโรคเรื้อรังนี้ให้หายได้ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาจึงมาขอร้องให้พระโพธิสัตว์ผู้ซึ่งเป็นหมอกระทำการรักษาบุตรแห่งตนพระโพธิสัตว์ได้ประกอบยาขนาดหนึ่งให้ผู้ป่วยได้ดื่ม ต่อมาผลการรักษาออกมาว่ายานี้นั้นสามารถทำให้อาการทุเลาลงได้พระโพธิสัตว์จึงเรียกร้องค่ายาในการทำการรักษา แต่ท่านเศรษฐีกลับตอบแทนด้วยเงินเพียงเล็ก มาก เป็นเหตุให้พระโพธิสัตว์เกิดความไม่พอใจมากจึงประกอบยาขึ้นมาอีกขนาดหนึ่งเมื่อบุตรของท่านเศรษฐีดื่มเข้าไปแล้วเกิดอาการถ่ายเป็นโลหิตและเสียชีวิตลงในท้ายที่สุดด้วยวิบากแห่งกรรมนี้เอง พระโพธิสัตว์ต้องเสวยทุกข์ในอบายหรือสถานที่ปราศจากความเจริญเป็นเวลายาวนานเนื่องด้วยเศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ในชาตินี้พระพุทธองค์เกิดอาการลงพระโลหิตหลังจากที่พระองค์เสวยสุทรมัทเทเวที่นายจุนทนามมาถวายจนเป็นเหตุให้พระองค์ปรินิพพานอันหนึ่งขึ้นชื่อว่ากรรม แม้จะมีเพียงเล็กน้อยหรือ ยิ่งใหญ่มากเพียงใดก็ตาม เมื่อถึงวาระที่กรรมนั้นจะให้ผลแล้วแม้แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดในไตรภพก็ไม่สามารถหลีกลี้หนีให้พ้นเสียไปได้เลยผู้ใดที่ได้ฟังเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะจนถึงตอนนี้แล้วข้าพเจ้าผู้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ หวังว่าทุกท่านจะประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยทั้งทางร่างกายและจิตใจมีแต่กัลยาณมิตรเข้ามาในชีวิตสมดั่งความปรารถนาถึงนิพพานด้วย เทิน